อยู่กับสมรชาแนลนะคะ ดูลุง
มาทำงานเข็นไป
เอ่อเมื่อเมื่อเช้าเนี่ยเป็นความผิดพลาดของผม
มาทำงานเข็นไป
เอ่อเมื่อเมื่อเช้าเนี่ยเป็นความผิดพลาดของผมเอง
หนึ่งพันแพ็ค
ครับ
หมื่นสองพันขวด
อ่านะครับ
ครับ
Every
ต่อจากคลิปที่แล้วนะหลังจากผสมปูนเสร็จก็เป็นการเทปูนนะฮะ
get higher. I was thinking one day maybe it happened. I believe in the magic. But fairy tales are lies. Mama always said, remember, do good, stay classy. Forget the things that just
สวัสดีทุกคนนะคะ อยู่กับสมรชาแนลจ้า
happy. It might not be so perfect, but it will be worth it. If you're true to who you are, so love me. Love me like the biggest fan, just love me. Love me the way no one can. Rediscover happiness. Be all that I can be. More freedom, a little less lonely. And love me. And love me. I can be funny, I can be lovely, I can be what you dream of. But I've been patient and I'm sick of waiting. Maybe I just won't find love. Every time I think I met the right guy, then it turns into ashes. 'Cause fairy tales are lies. Mama always said, remember, do good, stay classy. Forget the things that just don't matter, and you'll be happy. It might not be so perfect, but it will be worth it. If you're true to who you are, so love me. Love me like my biggest fan, just love me. Love me the way no one can. Rediscover happiness. Be all that I can be. More freedom, a little less lonely. And love me, yeah. Yeah. Mama said, Mama said,
ว่าอย่างไร
you better stay classy.
กินข้าวกินข้าวโอเคมามามา
Mama said,
เทปูนเพิ่ม
you better
ให้มันเต็มพื้นที่
happy. So love me, love me like my biggest fan. Just love me.
Love me the way no one can. Rediscover happiness. Be all that I can be. More freedom, a little less lonely. And love me. You know I've got to love and don't love.
อ้าว มาทำงานเข็นไป
ขวดนะ
เออเมื่อเมื่อเช้าเนี่ย
มาทำงานเข็นไป
ขวดนะ
เออเมื่อเมื่อเช้า
โอ้ยลูก ลูก อ้าว มาทำงานเข็นไป
ขวดนะ
เออเมื่อเมื่อเช้าเนี่ยเป็นความผิดพลาดของผมเอง อ่านะสำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณทุกท่านที่รับชม
And I'm sick of waiting.
อ่าเดี๋ยวให้พี่น็อตช่วยแถลงข่าวใหม่ น้ำ
น้ำใช่ไหมครับ
ครับ
น้ำนะครับไม่ใช่พันสองร้อย นะครับเอ้ยไม่ใช่พันสองร้อยขวดนะ
เออเมื่อเมื่อเช้าเนี่ยเป็นความผิดพลาดของผมเอง
หนึ่งพันแพ็ค
ครับ
หมื่นสองพันขวด
อ่านะครับ
ครับนี่คือคือน้ำนะครับที่
คือข้อมูลที่ถูกต้องคือ หนึ่งพัน แพ็คนะฮะ หนึ่งหมื่น
สองพันขวด
สองพัน ขวดนะฮะคุณผู้ชมนะครับ
ครับไว้เป็นโรงทานวันบวงสรวง
ครับ
ก็จะพอทานอยู่เนาะ
ก็เราก็เริ่มจะมีคนเข้ามาตั้งแต่วันช่วงแปดแล้วเนาะที่เราเริ่มเตรียมงานแล้วเนาะ
วันที่ห้า
อ๋อห้าเหรอ
ห้าทุกอย่างมาลงแล้ว
อ๋อ
ก็เดี๋ยวจะได้ประดับเต็นท์ประดับอะไร
อ๋อตั้งแต่ห้าเริ่มแล้ว
แสงสีเสียงมาตั้งแต่วันที่ห้าแล้ว
ปีนี้มีไฟอะไรนะไฟแบบ
เอามี
มีเหมือนเดิม
ติดใหญ่กว่าปีที่แล้ว
ใหญ่กว่าปีที่แล้วอีก
ต้องบอกว่าแสงสีรอบองค์ปู่รอบทั้งรอบทั้งองค์ปู่ที่วุบวับวุบวับนะคือด้วย
ง่ายๆเราต้องการแสง
หิวแสงปะ
เราหิวแสง แสงต้องเยอะ
โอ้ดูคนนี้นะฮะทำงานยังไม่หยุดเลยนะครับ
Stay classy.
โอ้ยลูก
Mama said, Mama said, you better be happy.
ทำงาน มาทำงานเข็นไป
Just love me.
ลึกนะฮะตรงด้านในแล้วก็นะฮะ นั่งทานข้าวนั่งพักนะครับ
ดีมากเลยครับ จ่าย ดูครับดูดูออกกำลังกาย แอดมินจะมาช่วยงานก็อย่างนี้ครับ แอดมินมีสามคนครับบอกว่าจะมาช่วยงานนะครับนี่ครับดูเอา
มันร่วงเช้ามันก็เลยเอาลูกเล็กไม่เอา
I was staring at a cafe, staring out the window, dreaming up like fire.
สวัสดีทุกคนเด้ออยู่กับสมรชาแนลจ้า
แล้วตรงนี้จะ
ดู
ต้องทำอะไรเพิ่มไหมฮะลุง
ทำ
ต้องเกลี่ยต้อง
ด่วนนะคะ เอฟ ซี นะคะ
ต้องขัดนะ จนกว่าย่าจะเหนื่อยอ่ะ เพราะเมื่อกี้เมื่อกี้ป้าที่บ้านเขาก็ทำจนเขาเหนื่อยอ่ะ
And love me. And love
ยังข้างหลังยังไม่เปิดตรงหกเหลี่ยมไหม อ่านะสำหรับคลิปนี้ก็ขอ
And love me. Yeah. Mama said, Mama
วันนี้
ว่า
said,
เสือเปิดเพลงให้ฟังด้วยเด้อ
อย่างไร
เอฟ ซี
กินข้าวกินข้าวโอเคมามามา
วันนี้มีเพลงด้วยนะคะ
เทปูนเพิ่ม อืมให้มันเต็มพื้นที่
เพลงเพราะไหมติดไหมก็ไม่รู้นะคะ มาดูเด้อพี่น้อง
My biggest fan, just love me. One can rediscover happiness, be all that I can be.
สำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์สมรชาแนลด้วยนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกไลค์จ้า
Yeah. Mama said, Mama said,
ว่าอย่างไร
you better stay classy.
กินข้าวกินข้าวโอเคมามามา
Mama said,
เทปูนเพิ่ม
you
อืมให้มันเต็มพื้นที่
happy. So love me, love me like my biggest fan. Just love me, love me the way no one can. Rediscover happiness, be all that I can be. More freedom, a little less lonely. And love
ขอบคุณทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะ อยู่กับสมรชาแนลจ้า
and love me.